สวัสดีครับ พบกับ Dr. Green Channel เป็นประจำครับ วันนี้เราได้นำกรณีศึกษาซึ่งเป็นโครงการจริงนะครับ ที่ทาง Dr. Green เราได้เดินทางไปติดตั้ง ระบบไฮบริด นะครับ ซึ่งระบบไฮบริดเนี้ยนะครับ เดี๋ยวอันนี้คือเส้นทางนะครับที่เราได้ขึ้นไปนะครับ ติดตั้ง ระบบนะครับทั้งกังหันลมนะครับทั้งโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งมีความเสถียรสูงนะครับ แต่ว่ามีความซับซ้อนอยู่ระดับหนึ่งนะครับ การเดินทางไม่ใช่ง่ายครับจะต้องขึ้นรถไปนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ไม่มีถนนนะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ห่างไกล ต้องนั่งรถนะครับไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับถึง 2 ชั่วโมง ถ้าเกิด มีฝนนะครับ หรือว่ามีพื้นที่ที่แฉะนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นพื้นที่ป่านะครับที่อุดมสมบูรณ์อยู่ทางภาคเหนือนะครับ ก็จะเห็นว่าเส้นทางเนี่ยบางทีก็ต้องลงเดินนะครับไม่สามารถที่จะนั่งรถไปได้ ต้องเดินด้วยเท้านะครับ แล้วก็เอาโซ่เนี่ยพันล้อไปนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นหน้างานครับที่เราได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งพื้นที่ที่จะต้องติดกังหันลมเนี่ยนะครับจะต้องมีการทำ survey นะครับ แล้วก็ต้องมีการทำ system dimensioning อย่างระมัดระวังนะครับ ซึ่ง ลมนะครับ โดยที่ Dr. Green เนี่ยได้แนะนำไว้เสมอเลยเนี่ยนะครับว่าประเทศไทยเราแล้วเนี่ยจริงๆนะครับเหมาะสมกับการทำโซลาร์เซลล์แต่ว่าในพื้นที่ที่มีลมนะครับที่แรงนะครับอยู่ที่มากกว่า 3 เมตรต่อวินาทีเนี่ยนะครับ มากกว่านั้นเนี่ยก็จะทำให้ สามารถที่จะมีโอกาสนะครับในการติดตั้งลมได้ ซึ่งการติดตั้งกังหันลมนะครับบวกกับระบบโซลาร์เซลล์แล้วด้วยเนี่ยนะครับการออกแบบระบบจะต้องมีการคำนวณนะครับอย่างดี โดยเฉพาะในเรื่องของการผลิตพลังงานลงไปนะครับเก็บอยู่ที่แบตเตอรี่นะครับซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยนะครับแล้วก็ระบบชาร์จของตัวอย่างนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง นะครับทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับมาช่วยเหมือนสมัยก่อน นะครับ การออกแบบอย่างระมัดระวังนะครับบวกไปจนถึงการเสริมศักยภาพด้วยการทำ load shedding แล้ว ทำให้ งานนี้นะครับหรือว่าโครงการนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นแบบอย่างเลยทีเดียว นอกจากพลังงานที่เสถียรนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูง ต้องขอบคุณทีมงานนะครับแล้วก็ทางคณาจารย์นะครับที่ได้มาช่วยในการออกแบบระบบ ส่วนนี้เป็น สถานะนะครับหรือว่าการทำงานของ ระบบมือถือนะครับถึงแม้ว่าจะติดกังหันลมนะครับซึ่งก็มี ผล นะครับ คาดว่าจะมีผลกระทบนะครับทางด้าน แม่เหล็กไฟฟ้านะครับหรือว่า electromagnetic field นะครับที่จะมีส่งผลกับระบบมือถือเนี่ยแต่หลังจากที่ทำการศึกษานะครับแล้วก็ติดตั้งอย่างดีแล้วเนี่ยทำให้ระบบนะครับมือถือทำงานได้อย่างดี นะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะติดต่อนะครับทีมงาน Dr. Green เพื่อที่จะ ขอทราบนะครับหรือเข้ามาปรึกษาเพิ่มเติมได้นะครับโดยที่ติดต่อสามารถติดต่อได้ ในเบอร์นะครับที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับซึ่งเราสามารถที่จะ support นะครับแล้วก็ยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับกับลูกค้าทุกท่านถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วเราจะนำประสบการณ์นะครับกับโครงการจริงนะครับมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับที่ติดตาม พบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ